สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับฉายา Limited นะครับ ก็คือ Grand Time นั่นเอง ซึ่งเราสามารถรับได้เพียงแค่อัปเดตนี้เท่านั้นนะ ก็คือถ้าเกิดเกมมันอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับนะ ครั้งหน้าคือเราไม่สามารถรับได้นะ ตัวฉายานี้นะครับ จะเป็นฉายาของ Mask Rider Zi-O ร่าง Grand Zi-O นะครับ แต่ว่าตัวเกมยังไม่เพิ่มตัวละครนี้มาหรอกนะครับนะ แต่มาในเวอร์ชันของฉายาแทนเนาะ ก็สำหรับวิธีการรับนะครับ อย่างแรกให้เรานะครับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงจุดเกิดนะครับนะของเลเวลแรกๆนะ ก็ให้ทุกคนนะครับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่มันมีสัญลักษณ์นาฬิกาบนหัวแบบนี้นะครับ ก็เมื่อเรารับ quest แล้วนะครับ เราจะได้ quest ที่มีชื่อว่า The Time and the Time Rate นะครับนะสำหรับวิธีการที่เราจะทำ quest นี้ได้นะครับ ทุกคนจะต้องฆ่าบอสไคซาไซกาออกานะครับ ซึ่งจะอยู่ในดันหรือว่า trial ของตัวมันเองนะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ เราจะต้องตีภายในเวลา สามร้อย วินาทีหรือว่า ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ถ้าเกินไปมากกว่านี้เนี่ยนะครับ ตัว quest จะไม่ขึ้นนะ ตัวเวลานะครับจะเริ่มนับตั้งแต่ตอนที่บอสเกิดนะ ก็คือถ้าเกิดบอสมันเกิดเนี่ยให้เราไปตีนะครับภายในเวลา ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ตัว trial ของไซก้าหรือว่าดันของไซก้านะครับจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะ ก็ให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ มันจะเป็นรางรถไฟแบบนี้นะ ก็มันจะมี เอ็น พี ซี ให้เราคุยด้วยนะครับนะ ก็ถ้าเกิดเราคุยแล้ว เราก็จะถูกวาร์ปไปยังจุดที่สู้กับไซก้าแหละ ต่อมานะครับจะเป็นของออก้านะสำหรับตัวออก้านะครับจะอยู่ด้านในบริษัทสมาร์ทเบนเลยนะครับ ก็จะอยู่ในอาคารนี้เลยนะ ก็ให้เรากดคุยเพื่อลงดัน นั่นแหละนะครับ ก็ต่อมานะครับจะเป็นของตัวไคซานะครับนะสำหรับไคซาเนี่ยนะครับจะอยู่ในป่านะ ก็ให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ ก็มันจะอยู่ตรงนี้นะ ให้เราเข้ามาด้านในเราเจอ เอ็น พี ซี อยู่ก็ให้เรากดคุยเพื่อเข้าไปตี ตัวไรเดอร์ที่ผมใช้ในการตีนะครับ ผมจะใช้คูการล่าง Ultimate นะครับ และก็ใช้ banner หรือว่าฉายาคือ Unbreakable นะครับ ซึ่งสามารถได้จากการทำ quest ของคูกะ หรือว่าทำตัวคูกะมันจะได้ฉายานี้มานะครับ ก็สำหรับวิธีการทำผมได้สอนไปแล้วนะ ต่อมาจะเป็นส่วนเกียร์นะครับ ตัวเกียร์นะครับผมจะใช้เซตตามนี้เลยนะ ก็คือจะใช้ตัว Temporal Time Vent อันนี้ผมได้จากการทำ quest เอ็น พี ซี ไหนจำไม่ได้แล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นพวกเกียร์ที่เกี่ยวกับสงกรานต์นะ ซึ่งไม่สามารถรับได้แล้วก็คือไอตัว ถังทรายแล้วก็ตัวสร้อยคอนี่แหละนะครับนะ ก็เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วก็ให้เราเดินไปส่ง quest เอ็น พี ซี ตัวเดิมได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อเราส่ง quest แล้วเนี่ยเราจะได้ตัว สาม Dimension Fragment มาด้วยนะ ก็สำหรับวิธีการติดตั้งฉายาให้เรากดรูปกระเป๋าหรือว่ากด U ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนกดตรงรูปนี้นะ ก็เมื่อทุกคนกดแล้วนะครับ มันจะมีฉายาให้เราเลือกอยู่ด้านล่างซ้ายของเรานะครับ ก็ให้เราเลือกหา Grand Time นะครับ และให้เรากดคลิกจะเป็นการติดตั้งอัตโนมัติแบบนี้เลยนะ ความสามารถของฉายา Grand Time นะครับ จะเสกตัวไรเดอร์ตัวเอกออกมานะครับนะใช้ท่าไม้ตาย ซึ่งเราไม่สามารถใช้ได้ในดันของตัวโอดิน phase สองนะครับ ก็สำหรับไรเดอร์ที่จะออกมานะครับ ตอนนี้จะมีทั้งหมด ห้า ตัวก็คือดับเบิลโอ๊ตริวคิไฟ แล้วก็คูกะเท่านั้นนะครับ ตอนนี้จะมีแค่ ห้า ตัวนี้นะครับนะ คิดว่าอนาคตน่าจะอัปเดตเพิ่มไรเดอร์ตัวอื่นมาแหละ อันนี้ไม่แน่ใจต้องรอติดตามต่อไปนะครับ ก็สำหรับความสามารถของฉายา Grand Time ก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บาย